สวัสดีครับ เรามาดูเฉลยนะครับของแบบฝึกหัดที่หนึ่งของบทที่สองนะครับ เรื่องตัวประกอบของจำนวนนับนะครับ ก็เดี๋ยวขอเริ่มข้อหนึ่งกันเลยนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นข้อที่ยากเลยเท่าไหร่นะครับ มันก็จะเริ่มเข้มข้นตอนท้ายๆนะครับเดี๋ยวมาดูข้อหนึ่งนะครับเขาถามว่าจำนวนใดเป็นตัวประกอบของ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ วิธีทำเนี่ยก็คือข้อนี้จริงๆมันเป็น multiple choice เนี่ยเราก็ลองได้เลยนะครับเขามาเคยมาลองเลยอ่ะสามเป็นเรามาดูก่อนสามเป็นตัวประกอบของสี่เจ็ดสามหรือเปล่าวิธีดูก็คือเราสี่นะครับมาบวกเจ็ดบวกสามเท่ากับเท่าไหร่สิบสี่แล้วเราดูว่าสิบสี่หารสามลงตัวหรือไม่หรือไม่ปรากฏว่าสี่หารสิบสี่หารสามไม่ลงตัวนะครับแสดงว่าอันนี้ไม่ได้ ต่อไปดูเจ็ดนะครับสี่เจ็ดสามหารเจ็ดลงตัวหรือเปล่าก็ลองหารเลยนะครับจริงๆมันมีวิธีแต่ว่าครูเช่อาจจะไม่ได้สนใจเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้ช่วย ให้ให้ทำให้การมองหารหารเจ็ดลงตัวได้เร็วขึ้นนะเราก็หารตรงๆดีกว่าเลขมันไม่เยอะ ก็ลองหารดูเจ็ดนะ อ่าสี่เจ็ดสามหารเจ็ดนะเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเท่าไหร่เจ็ดหกสี่สิบสองเหลือห้า แล้วก็เจ็ดเจ็ดอะไรใกล้ใกล้เคียงห้าสิบสามที่สุดก็คือสี่สิบเก้านะเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเหลือเศษสี่ ก็ไม่ลงตัวนะครับสิบเอ็ดล่ะ ได้ไหมสี่เจ็ดสามหารสิบเอ็ดดูนะสิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สี่ได้สี่สิบสี่เศษสามเหลือสามสาม ลงตัวพอดีเลยนะครับงั้นข้อนี้ตอบข้อสิบเอ็ดเลยนะครับ ต่อไปข้อใดเป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมด <coughs> เรามาดูนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับอ่าเราดูนะมันมีเลขสาม สามเป็นไหมสามเป็นยี่สิบเอ็ดเป็นไหมยี่สิบเอ็ดไม่เป็นเพราะยี่สิบเอ็ดหารสามหารลงตัวนะครับงั้นจบ อันถัดไปห้าเป็นยี่สิบสามเป็นยี่สิบห้าเป็นไหมไม่เป็นเพราะยี่สิบห้าหารห้าลงตัว เจ็ดยี่สิบเก้า สามเอ็ดเป็นไหมเหมือนจะเป็นหมดนะ สิบเอ็ด สามสาม สามเก้าเป็นหมดไหมไม่ใช่เพราะสามสามหารสามลงตัว สามเก้าหารสามลงตัวด้วยนะครับงั้นตอบข้อ เจ็ด ยี่สิบเก้า สามเอ็ดนะครับ ต่อไปเขาถามว่า ข้อใดเป็นถรมของสี่สิบ ห้าสิบสอง หกสิบแปดนะครับ เราก็มีวิธีทำนะครับ เราก็ลองเอามาตั้งทำนะตั้งหารสั้นแล้วกันนะครับสี่สิบ ห้าสิบสองแล้วก็หกสิบแปดมาหารสั้นดู อ่ะสี่สิบ ห้าสอง หกแปดมีเรียงตัวร่วม มีสองนะเอาสองมาก่อนสองหารสี่สิบได้ยี่สิบ สองหารห้าสิบสองได้ยี่สิบหก สองหารหกสิบแปดได้สามสิบสี่ ต่อไหม ยี่สิบ ยี่สิบหก สามสี่มีอะไรตัวร่วมก็สองอีก สองหารยี่สิบเป็นสิบ สิบสาม สิบเจ็ด นะครับสิบ สิบสาม สิบเจ็ดมีอะไรตัวร่วมกันสักนิดนึงไหม เหมือนจะไม่มีแล้วเนาะ ใช่ไหมสิบกับสิบสาม สิบสามโดยเฉพาะสิบเจ็ดโดยเฉพาะแต่สิบกับสิบสาม สิบเจ็ดมันไม่มีตัวร่วมกันเลยงั้นจบละ งั้นหอละมอก็คือเอาสองมาคูณกับสองได้เป็น สี่เป็นคำตอบนะครับ ต่อไปนะครับ เขาบอกว่าเลขสองจำนวนคูณกันได้หกร้อย นะครับ ถ้าหรมคือสิบและครนเป็นเท่าไหร่เราจำได้ไหมว่ามันมีคืออะไรถ้ามีเลขสองจำนวน เราได้ว่าหรม หรม คูณ ครน เท่ากับ ผลคูณ ของสองจำนวนถูกไหม เราได้ละหรมคือสิบนะ ครนคือเท่าไหร่ยังไม่รู้ใส่ไปก่อน แล้วไงสองจำนวนคูณกันได้เท่าไหร่หกร้อยเราได้ครนยังได้แล้ว เท่ากับหกร้อยหารสิบนั่นเองคือตอบหกสิบนะครับ แต่ทีนี้อย่างที่ครูเช่เคยแนะนำไปว่าเราควรจะตรวจสอบว่าคอรมอครนมาหารกันลงตัวหรือเปล่า กรณีเราได้หรมคือสิบ แล้วเราได้ครนคือหกสิบถามว่าโอเคไหมโอเคเพราะหรม มันไปหารครนลงตัวนะครับงั้นข้อนี้ตอบได้เลยว่าครนคือหกสิบ ต่อไปเขาบอกว่า แบ่งลูกเสือสองแถว แถวละหนึ่งร้อยสามสิบหก และสองร้อยสามสิบสองออกเป็นหมู่หมู่ละเท่าๆกันนะครับ เขาถามว่า ใน นะครับ เขาถามว่า ถ้าจะให้แบ่งให้ลูกเสือมีมีจำนวนลูกเสือมากที่สุดเนี่ยโดยไม่เหลือเศษเลยเนี่ยจะได้ลูกเสือหมู่ละกี่คนนะครับ จริงโจทย์ข้อนี้เนี่ยถ้าเราอ่านแล้วเนี่ยมันเหมือนอะไรมันมีหนึ่งร้อยสามสิบหกมันสองสามสองใช่ไหม แล้วเขาบอกแบ่ง เขาบอกแบ่งแปลว่าสิ่งที่เขาต้องการคือจำนวนที่น้อยลงถูกไหมแล้วมีคำว่ามากที่สุดอีก นะครับก็คือมีคำว่าน้อยลงด้วยแล้วก็มีคำว่ามากที่สุดงั้นข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาเรื่องของหรมหรือครนครับ เป็นหรมแน่นอนถูกไหม เป็นโจทย์ปัญหาด้านหรมแน่นอนเพราะว่ามีคำว่ามากที่สุดนะครับแล้วว่าและคำตอบที่เขาต้องการเนี่ยมันเป็นคำตอบที่น้อยลงจากตัวเลขสองตัวนี้ด้วย นะครับ ทีนี้เรามาดูกันก็คือมันก็คือเปรียบเสมือนคือการหาหรมของ หนึ่งร้อยสามสิบหกกับสองร้อยสามสิบสองนั่นเองนะครับ อ่าเรามาลองตั้งหารสั้นดู เพื่อหาหรมดู หนึ่งร้อยสามสิบหกกับสองร้อยสามสิบสองมีอะไรตัวร่วมครับเอาสองก่อน สองหารร้อยสามสิบหกได้เท่าไหร่หกสิบแปดถูกไหมครับ สอง สองสามสองเป็นอะไรหนึ่ง หนึ่งหก สองต่อเลย สองหกแปดสามสี่สองกับหนึ่งหนึ่งหกเป็นเท่าไหร่ ห้าสิบแปดนะครับ สามสี่หกกับห้าสิบแปดมีอะไรอีกก็สองอีก สิบเจ็ดแล้วก็เท่าไหร่เอ่ยยี่สิบเก้า สิบเจ็ดกับยี่สิบเก้าหมดยังครับ เป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่นะงั้นจบละ งั้นเราได้แล้วหรมคือ เท่ากับสองคูณสองคูณสองหรือเท่ากับแปดนั่นเองนั่นความหมายคือเราก็จะได้แล้วว่า เราสามารถแบ่ง ออกเป็นหมู่นะได้เป็น เท่าไหร่เอ่ย หมู่ละแปดคนนั่นเองนะครับ จบเลยนะครับข้อนี้ตอบแปด ไม่ได้ยากเนาะ ข้อข้อถัดไปข้อถัดไปนะครับเขาบอกว่าจำนวนน้อยที่สุด ที่หารด้วยสิบแปด ยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสี่จะเหลือเศษสิบเอ็ดทุกจำนวน จำนวนนั้นคืออะไรนะครับ ความหมายคืองั้นจำนวนนั้นเนี่ยมันคือปัญหาที่แบบเหมือนได้อยากได้ตัวเลขเยอะขึ้นถูกไหมแล้วมีคำว่าน้อยที่สุดอีก นั้นข้อนี้เป็นปัญหาของเรื่องอะไรครับคอรนอ นะครับ ก็คือตัวเลขนั้นเนี่ยมันมันหารสิบแปด ยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสี่แล้วเหลือเศษสิบเอ็ดเท่ากันเนาะ วิธีข้อนี้เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ยากมากๆไม่ได้ยากเลยนะครับ เรามาดูกันสมมติจำนวนนั้นมีมีมีค่า มีค่าเท่าไหร่เป็น x แล้วกันยกตัวอย่างเป็น x นะ x มาหารสิบแปดแล้วเหลือเศษสิบเอ็ดปกติเวลาเราเขียนนะ เวลาเราหลักการการเขียนนะว่าการหารลงตัวการหารเหลือเศษเนี่ยเราเขียนตัวเลขแทนตัวเลขว่าอย่างนี้ x เท่ากับสิบแปดคูณ เอ หนึ่ง บวกสิบเอ็ด อันนี้คือผล หาร อันนี้คือเศษนะครับจำไว้นะครับนักเรียนเวลาเราเขียนตัวเลขแทนจำนวนเนี่ย บอกตัวเลขจำนวนหนึ่งหารด้วยตัวเลขจากอีกจำนวนหนึ่งได้เท่าไหร่หรือเศษเท่าไหร่เนี่ยจะเขียนอยู่ในรูปนี้นะครับ เอาอีกตัวที่สอง x ตัวเดียวกันเนี่ยหารยี่สิบเอ็ด แล้วก็คูณด้วยผลหารอีกอันหนึ่งซึ่งเราไม่รู้เท่าไหร่ก็คูณให้เป็น เอ สอง แล้วกัน ก็บวกสิบเอ็ดเหมือนกันนะครับต่อไป x อีกตัวหนึ่งก็คือยี่สิบสี่เนาะ a สามบวกสิบเอ็ดเหมือนกัน เราสังเกตดูไหมครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย x มันคืออะไร เรามาดูตัวนี้นะครับ สิบแปด เอ หนึ่ง บวกยี่สิบเอ็ด เอ สอง บวกยี่สิบสี่ เอ สาม นะครับ สังเกตว่าทั้งสามตัวนี้เนี่ย มันก็เปรียบเสมือนว่า แปลว่าอะไรครับแปลว่าสามตัวนี้มันมีค่าเท่ากันถูกไหม เพราะอะไรเพราะว่ามันเกิดค่าตัวนี้มันบวกสิบเอ็ดเท่ากับ x เหมือนกันหมดเลย นะครับนั่นความหมายคือถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ x ลบสิบเอ็ดเท่ากับสิบแปด เอ หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น x ลบสิบเอ็ดเท่ากับยี่สิบเอ็ด เอ สอง แล้วก็เปลี่ยนเป็น x ลบสิบเอ็ด เท่ากับยี่สิบสี่ เอ สาม ถูกไหมครับ งั้นข้อนี้ปัญหามันจะเปลี่ยนไปเลยว่า x ลบสิบเอ็ดเนี่ยมันควรจะเป็น คอรนอของสามตัวนี้นั่นเองนะครับ งั้นข้อนี้เนี่ยเราหาคอรนอของ สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ มาก่อน แล้วค่อยเอาอะไรเราค่อยเอา สิบเอ็ด ไปบวก เราจึงได้คำตอบนั่นเองนะครับงั้นข้อนี้ขอหาคอรนอก่อนเลยนะครับมาเขียนตรงนี้แล้วกันนะ คอรนอของ สิบแปด ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสี่ นะครับ ได้เท่าไหร่อ่าลองดูอ่ะมีอะไรหารตัวสอง เก้าอ่ะไม่ใช่สองอ่ะไม่เป็นไร เอาสองก่อน สองเป็นเก้านะครับแล้วก็อะไรเอ่ยหารยี่สิบเอ็ดไม่ได้ก็เอายี่สิบเอ็ดลงมาไม่เป็นไร แล้วก็สองกับยี่สิบสี่เป็นสิบสองแล้วค่อยมาดูสามตัวนี้มีอะไรหารลงตัวครับมีสาม สาม เก้าเป็นสามเป็นเจ็ดแล้วก็เท่าไหร่ สิบสองอ่ะสิบสองเอาสามกับสิบสองเป็นสี่ถูกไหมครับสาม เจ็ด สี่มีอะไรเป็นตัวร่วมไหมครับไม่มีแล้วนะครับและสิ่งที่เราได้คือเราได้รับคอรนอคือ เอาสองคูณสามเนาะ แล้วก็คูณสามอีกทีคูณเจ็ดคูณสี่นั่นเอง เราได้คำตอบเท่าไหร่ครับ สองคูณสามได้หกนะหกคูณสามได้สิบแปด แล้วก็สิบแปดคูณสี่ได้เท่าไหร่ครับเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองคูณเจ็ดได้เท่าไหร่ครับ ห้าร้อยสี่ถูกไหมครับ แต่อย่าลืมว่าเราต้องทำอะไรเราต้องเอาบวกเอามาบวกด้วยสิบเอ็ดเข้าไปนะครับดังนั้นเราได้แล้วว่า จำนวนนั้น คือ ห้าร้อยสี่บวกสิบเอ็ดเท่ากับ ห้าหนึ่งห้าเป็นคำตอบนะครับข้อนี้ตอบ ข้อหนึ่งห้าหนึ่งห้านะ